ต่อไปข้อสองนะ บาลีก็คงจะไม่ มามาไม่ต้องอ่านนะนะญาติโยมนะ นรชนใด เป็นคนชอบนอนหลับชอบพูดและไม่เป็นคนหมั่น เป็นคนเกียจคร้าน ปรากฏว่าเป็นคนโกรธ ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม สาม ชนใดเมื่อยังมีความสามารถไม่เลี้ยงดูซึ่งมารดาบิดาผู้แก่แล้วผู้ล่วงวัยหนุ่มสาวข้อนั้นเป็นทางเสื่อม สาม ชนใด ลวงซึ่งพราหมณ์หรือสมณะหรือแม้นวานิชภพ อื่นก็ดีด้วยมุสาวาทข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม ห้า บุรุษมีทรัพย์มากมีเงินมีโภชนะ บริโภคของที่ดีแต่ผู้เดียวข้อนั้นเป็นทางเสื่อม หก นรชนใด หยิ่งเพราะชาติหยิ่งเพราะทรัพย์หยิ่งเพราะโคตร ย่อมดูหมิ่นซึ่งญาติของตนข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม เจ็ด นรชนใดเป็นนักเลงหญิงเป็นนักเลงสุราและเป็นนักเลงการพนันย่อมทำลายทรัพย์ที่ได้มาแล้วให้ชิบหายข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม แปด เขาไม่ยินดีด้วยเมียของตนปัทุสร้ายในหญิงแพทยา ปัทุสร้ายในเมียของชนเหล่าอื่นข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม เก้า ชายล่วงวัยหนุ่มแล้ว ย่อมนำมาซึ่งหญิงสาว มีถัดเท่าผล มะพับ ย่อมไม่ได้หลับเพราะความหึงหวงหญิงนั้น ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม สิบ ชาย ตั้งหญิงซึ่งเป็นนักเลงสุรุ่ยสุร่าย หรือหญิงตั้งชายซึ่งเป็นเช่นนั้นให้เป็นใหญ่คือตั้งให้เป็นพ่อบ้านแม่เรือนข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม และสิบเอ็ด ผู้ที่เกิดในตระกูลกษัตริย์มีโภคะน้อย แต่ ความอยากใหญ่ปรารถนาซึ่งราชสมบัติข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม บัณฑิตเห็นชัดแล้วซึ่งเหตุเหล่านี้ว่าเป็นความเสื่อมในโลกเป็นอริยะสมบูรณ์ด้วยญาณ เป็นเครื่องเห็น ท่านย่อมเสพซึ่งโลกที่มีความเจริญนะ ต่อไป อัคคิไฟสิบเอ็ดกองนะไฟสิบเอ็ดกองไม่ใช่กองไฟตรงนั้นกองไฟตรงนี้ไม่ใช่แต่ไฟทางธรรมะนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง ราโคไฟคือราคะ สองโทโสไฟคือโทสะสามโมโหไฟคือโมหะ สี่ชาติไฟคือ ความเกิด ห้าชราไฟคือความแก่หกมรณัง ไฟคือความตาย เจ็ดโสโกไฟคือความโศก แปดปริเทโวไฟคือความร่ำรำไพ ลำพึงลำพัน เก้าทุกขังไฟคือความทุกข์สิบโทมนัสโส ไฟคือความเสียใจ และสิบเอ็ดอุปายาโส ไฟคือความคับแค้นใจ นะ ราคะโทสะโมหะ ชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายา สังขาเตหิ เอกาทัสสหิ คะ อัคคีตินะ ต่อไป ธรรมเป็นเหตุให้เกิดวิริยะสัมโพชฌงค์มีสิบเอ็ดอย่าง ประกอบไปด้วยหนึ่งการพิจารณาเห็นภัยในอบายสองการเห็นอานิสงส์แห่งการบรรลุคุณวิเศษ สามการพิจารณาหาทางดำเนินสี่ การยำเกรงต่อบิณฑบาตของทายก ห้าการพิจารณา ความที่มีพระศาสดาเป็นใหญ่ หกการพิจารณาความเป็นใหญ่ในทรัพย์มรดก เจ็ด การบรรเทาหรือกำจัดถีนมิทะ แปด การเว้นบุคคลเกียจค้าน ไม่คบคนเกียจค้าน เก้า การคบบุคคลผู้ปรารภความเพียร สิบ การพิจารณาซึ่งความเพียร อันบุคคลพึงตั้งไว้โดยชอบโดยความเป็นประธาน และสิบเอ็ด การน้อมจิตไปในวิริยะสัมโพชฌงค์นั้น นี่สิบเอ็ดประการนะ ต่อไปทำเป็นเหตุ เกิดปีติสัมโพชฌงค์สิบเอ็ดประการหนึ่ง พุทธานุสติระลึก ถึงคุณพระพุทธเจ้า สองธรรมานุสติระลึกถึงคุณของพระธรรม สามสังฆานุสติระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ สี่ศีลานุสติ ระลึกถึงศีลของตน ห้าจาคานุสติ ระลึกถึงทานที่ตนได้บริจาคแล้วหกเทวตานุสติ ระลึกถึง ธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา เจ็ด อุปสมานุสติ ระลึกถึงคุณพระนิพพานซึ่งเป็นที่ระงับกิเลสและกองทุกข์ แปด ลูขะบุคละ ปริวัชนาตา การเว้นจากบุคคลผู้เศร้าหมอง ไม่คบคนเศร้าหมองคือคนชั่ว เก้า สินิทะ บุคละเสวนตา การเสพคนผู้หมดจด คือคบคนผู้บริสุทธิ์คือคนดีนั่นเอง สิบ ปสาทนิ สุตันตะ ปัญจ เวขณตา การพิจารณาในพระสูตรอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส และสิบเอ็ด ตถะทิมุตตตาการน้อมจิตไปในปีติสัมโพชฌงค์นั้น นี่ ต่อไปธรรมเป็นเหตุให้เกิดสมาธิสัมโพชฌงค์สิบเอ็ดอย่าง หนึ่ง การทำวัตถุให้สลายไป สอง การฉลาดในนิมิต สาม การฝึกอินทรีย์ให้ดำเนินไปโดยสม่ำเสมอ สี่ การข่มจิตในสมัยที่ควรข่ม ห้า การประคองจิตในสมัยที่ควรประคอง หก การทำจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรร่าเริง เจ็ด การเพ่ง จิตในสมัยที่ควรเพ่ง แปด การเว้นจากบุคคล ผู้มีจิตไม่ตั้งมั่น คือการไม่คบผู้มีจิตไม่แน่นอน เก้า การคบบุคคลผู้มีจิตมั่นตั้งมั่น สิบ การพิจารณาฌานและวิโมกข์ และสิบเอ็ด การน้อมจิตไปในสมาธิสัมโพชฌงค์นั้นนะ ถ้าใครทำได้ประเสริฐ เพราะนี่อยู่ในโพชฌงค์นะ ต่อไป ธรรมนครสิบเอ็ดอย่าง นะ ประกอบไปด้วยนะ มีศีลเป็นกำแพง สอง มีความละอายบาป เป็นครู สาม มีสติเป็นนายประตู สี่ มีพยานเป็นซุ้มประตู ห้า มีความเพียร เป็นหอรบ หก มีศรัทธาเป็นยอดปราสาท เจ็ด มีปัญญาเป็นตัวปราสาท แปด มีพระสุตตันตปิฎกเป็นถนนหลวง เก้า มีพระอภิธรรมเป็นตบะ แรงแกงถนนสามแจสามแจง สิบ มีพระวินัยเป็น โรงราชวินิจฉัย และสิบเอ็ด มีสติปัฏฐานเป็นถนนใหญ่อันสำราญ นะ ต่อไปนะกฎสำหรับผู้หวัง จะมีอายุยืนสิบเอ็ดข้อใครหวังจะมีอายุยืนต้องมีกฎสิบเอ็ดข้อนี้กล่าวคือหนึ่ง จงทำห้องที่ท่านอยู่ให้มีอากาศ เข้าได้รอบข้าง สองจงทำงาน ภายนอกบ้านและออกกำลังกายสามจงพยายามนอนกลางแจ้ง สี่จงหายใจยาวๆ ห้าอย่ารับประทานอาหารให้อิ่มจนเกินไป หกอย่ารับประทานของเผ็ดร้อน เจ็ดจงรับประทาน แต่ช้าๆและเคี้ยวให้ละเอียด แปดต้องถ่ายอุจจาระ ทุกๆวัน เก้า จงทำตัวเองให้ตรงในเวลายืนนั่งและเดิน สิบ จงรักษาฟันเหงือก และลิ้นให้สะอาดด้วยการใช้แปรงถูทุกๆวัน สิบเอ็ด อย่าให้พิษหรือจุลินทรีย์เข้าไปในร่างกายเป็นอันขาด กฎนี้นักวิทยาศาสตร์คณะหนึ่งในประเทศอเมริกาซึ่งมีความสามารถที่สุดในประเทศนั้นได้ร่างไว้สำหรับผู้ใคร่จะมีอนามัยดีและอายุยืนจะได้ปฏิบัติตาม นะ ต่อไปนะ กิริยาที่หญิง ให้เลสแก่ชายสิบเอ็ดอย่าง นะ ประกอบไปด้วยหนึ่ง หญิงใดเมื่อเห็นชายเดินมา ทำมา ทำมารยาก้มหน้าใช้หางตาชำเลืองดูชายท่านว่าหญิงนั้น มีใจผูกรักชายจะต้องการสมาคมด้วย นะ จริงไม่จริงญาติโยมที่เป็นผู้หญิงคงรู้นะ สอง หญิงใดเมื่อเห็นชายแล้วเหลือบแลดูแล้วกลับซ่อนเล้นมิให้เห็นตัว ท่านว่า ถ้าได้พบปะพูดจากันในที่ลับอาจทำให้หญิงนั้นผูกรักใคร่ได้ง่าย สาม หญิงใดเมื่อเห็นชายเดินไปทำก้มหน้าดูตัว พิส พิสดูตัวท่านว่าหญิงนั้นจะใคร่พูดด้วย และใคร่จะรู้จักกับชายนั้นแม้นพูดด้วยก็ง่าย สี่หญิงใดเมื่อเห็นชายแล้ว แกล้งพรรณนาถึงคุณแห่งตนและคุณแห่งท่านก็ดีหรือคุณแห่งชายนั้นก็ดีท่านว่าหญิงนั้น มีความรักใคร่และใส่ใจแก่ชายนั้นอยู่ หากแซงเจรจาเพื่อ กบเกลื่อนกบรอย ห้า หญิงใดเมื่อเห็นชายแล้วแกล้งกล่าวคำหยาบคาย นะ แก่เพื่อนกันก็ดีหรือแก่ชายนั้นก็ดีท่านว่าหญิงนั้นใส่ใจชาย อย่าเอาเป็นเมียเลยอาภัพนัก นะหกหญิงใดเมื่อเห็นชายแล้ว หลบเสียแล้วแกล้งลอบดู ท่านว่าหญิงนั้นมีใจรักใคร่แม้นจะได้เจรจาข่มเอาจะตกลงได้ง่ายๆเจ็ดหญิงใดเมื่อเห็นชายแล้วก้มหน้าชำเลืองดูแล้วทำเครียด หญิงนั้น ใคร่แก่ชายนั้น ขมวดใจแทบ ใจขาด แม้นได้ ก็ไม่ดีเลย แปดหญิงใดเมื่อเห็นชายแล้ว ยิ้มหัว ท่านว่าหญิงนั้นจะใคร่พูดด้วยชายนั้นถ้ารู้ชั้นเชิงเข้าถึงตัว อาจยินยอมด้วยง่ายๆ เก้า หญิงใดเมื่อเห็นชายแล้วแกล้งเอามือ ถือนม ท่านว่าหญิงนั้นใส่ใจต่อชายนั้น สิบหญิงใดเมื่อเห็นชายแล้วแกล้งเลิกผ้าให้เห็นนมท่านว่าหญิงนั้นใคร่ต่อชายนั้นจนลืมมัญญาตของตนเสีย และสิบเอ็ด หญิงใดเมื่อเห็นชายแล้ว แซงเจรจาเสียงแข็งและแซงเจรจากับลูกก็ดีกับผู้อื่นก็ดีท่านว่าหญิงนั้นใจร้ายนักและใคร่ต่อชาย ผู้นั้นแล นี่ที่มาที่ไหนจำจำไม่ได้นะต่อไปนะ ปัจจัย ปัจ ปัญจยาการปฏิจจสมุปบาทมีสิบเอ็ดประการนะ นี่เรียกว่าบทอวิชชานั่นเองนะหนึ่งเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร สองเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณสามเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป สี่เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสรายตนะ ห้าเพราะสรายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ หก เพราะปัจ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เจ็ดเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เก้าเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ สิบเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ และสิบเอ็ดเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสอุปายาส นี่เรียกกันว่ากองทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นด้วยประการฉนี้นะต่อไป ปัจจัยการสิบเอ็ดอีกในหนึ่งนะหนึ่งชรามรณะ มีเพราะชาติสองชาติ มีเพราะภพสามภพมีเพราะอุปาทานสี่อุปาทานมีเพราะตัณหาห้าตัณหามีเพราะเวทนา หกเวทนามีเพราะผัสสะ เจ็ดผัสสะมีเพราะสลายตนะ แปดสลายตนะมีเพราะนามรูป เก้านามรูปมีเพราะวิญญาณ สิบวิญญาณมีเพราะสังขาร สิบเอ็ดสังขารมีเพราะอวิชชานี่โดยปฏิโลมในแรกเป็นอนุโลมในนี้เรียกกันว่าเป็นปฏิโลมนะ ต่อไปการดับทุกข์ตามหลักปฏิจจสมุปบาทนะจะดับได้ก็เพราะหนึ่งเพราะอวิชชาดับสังขารย่อมดับ สองเพราะสังขารดับวิญญาณย่อมดับ สามวิญญาณดับนามรูปย่อมดับ สี่นามรูปดับสลายตนะย่อมดับ ห้าเพราะสลายตนะดับผัสสะย่อมดับ หก ผัสสะดับ เวทนาย่อมดับ เจ็ดเพราะเวทนาดับ ตัณหาย่อมดับ แปดเพราะตัณหาดับอุปาทานย่อมดับ เก้าเพราะอุปาทานดับภพย่อมดับ สิบเพราะภพดับ ชาติย่อมดับ และสิบเอ็ดเพราะชาติดับ ชรามรณะย่อมดับนี้เป็นการดับทุกข์ทั้งมวลโดยอนุโลมนะ ต่อไป อารมณ์ที่ยั่ว ให้เกิดความเมาสิบเอ็ดประการ หนึ่ง ชาติสมบัติ สองสกุลสมบัติสามอิสริยยศ สมบัติ สี่บริวารสมบัติ ห้าลาภสมบัติหกยศสมบัติเจ็ดความสรรเสริญ แปด ความสุข เก้า ความเป็นหนุ่มสาวสิบความไม่มีโรคและสิบเอ็ด ความเป็นผู้ อยู่ชีวิตนะ ต่อไปภิกษุ งอกงามเทียบกับคนเลี้ยงโคสิบเอ็ดประการ หนึ่งคนเลี้ยงโค ไม่รู้จักวัว ของตัวที่เลี้ยงไว้ ภิกษุ รู้จักมหาภูตรูปและอุปาทายรูปตามจริง สอง คนเลี้ยงโคไม่ฉลาดในการดูแล หรือดูลักษณะวัวภิกษุก็ฉลาด ดูคนใดว่าเป็นพาลเป็นบัณฑิต สาม คนเลี้ยงโคไม่รู้จักการกำจัด ไข่ละขัง ภิกษุก็กำจัดกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก สี่ คนเลี้ยงโคไม่ปกปิดแผล ภิกษุ ไม่ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ห้า คนเลี้ยงโค ไม่สุมไฟ ภิกษุแสดงธรรมที่ฟังมาเรียนมาโดยพิสดาร หก คนเลี้ยงโค ไม่รู้ท่าน้ำ ภิกษุหมั่นเข้าหานักปราชญ์ไต่ถามธรรมวินัยให้แจ้ง เจ็ด คนเลี้ยงโค ไม่รู้จักว่าโคดื่มน้ำหรือยัง ภิกษุ ยินดีในธรรมวินัยซึ่งพระองค์บัญญัติแล้ว แปด คนเลี้ยงโคไม่รู้ทาง ภิกษุปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด เก้า คนเลี้ยงโคไม่ฉลาด ในที่หากิน ภิกษุ รู้สติปัฏฐานสี่ตามที่มันเป็นจริง สิบ คนเลี้ยงโค รีดนมไม่ให้มีเหลือค้างเต้า ภิกษุรู้จักประมาณในการบริโภค และสิบเอ็ด คนเลี้ยงโค ไม่บูชาโคที่เป็นจ่าฝูงตามสมควร ภิกษุเคารพสักการะบูชา มหาเถระทั้งต่อหน้าและลับหลัง นี่เรียกว่าภิกษุที่ไม่งอกงาม มีในตรงกันข้ามนะ ต่อไป อานิสงส์ของการเจริญเมตตา เมตตาแปลว่าความรักนะนะ นะอานิสงส์มีสิบเอ็ดประการนะ ประ ประกอบด้วยหนึ่งสุขขังสุปติ นอนหลับเป็นสุข สองสุขขังปฏิพุชติ ตื่นขึ้นก็เป็นสุข สามณปาปะกังสุปินังปัสสติ ไม่ฝันร้าย สี่มนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของมนุษย์ ห้าอมนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของอมนุษย์ หกเทวตารักขันติ ทั้งเทวดาก็รักษา เจ็ด นาสะอัคคิวาวิสังวาสัตถังวากบติ ไฟ ยาพิษ สัตตาวุธ ย่อมไม่ถูกต้องได้ แปด ตุวัฏถังจิตตังสมาธิยติ มีจิตเป็นสมาธิเร็ว เก้า มุขวันโน วิปสีทติ ผิวหน้าเปล่งปลั่ง สิบเอ็ดเออขอโทษทีสิบอสัมมุตโห กาลังกโรติ ย่อมไม่หลงกระทำกากาละ และสิบเอ็ด อุตริง อัปปติวัชชันโต ธัมมโล กูปโคโหติ ยังไม่แทงตลอดธรรมอันยิ่ง ย่อมเข้าถึงพรหมโลก การเจริญเมตตา ที่ได้อานิสงส์นี้ต้องทำจิตเป็นสมาธิ จึงจะได้ผล ต่อไปลักษณะของคนประมาทมีสิบเอ็ดประการประกอบไปด้วยนะพระพุทธเจ้าเป็นบาลีอัปปมาเทนะสัมปาเทถะจงอย่าประมาทท่านสอน จนวาระสุดท้ายเราทำกันไหมนะเราลองดูนะหนึ่งไม่ทำกิจโดยเคารพสองไม่ทำติดต่อกันสามทำทำหยุดหยุดสี่ ทำอย่างท้อถอย ห้า ทอดฉันทะ หกทอดธุระ เจ็ดไม่ติด แปดไม่คุ้น เก้า ไม่ทำจริงๆจังๆสิบไม่ตั้งใจทำและสิบเอ็ด ไม่หมั่นประกอบนี่เรียกกันเป็นอย่างนั้นนะต่อไปลักษณะของกุลบุตรผู้ออกบวชด้วยศรัทธาสิบเอ็ดประการนะ ใครที่จะออกบวชต้องดูตรงนี้นะ หนึ่งเป็นผู้มีศีล สองเป็นผู้มีสุตตะมาก สามเป็นผู้มีมิตรดี สี่เป็นผู้ว่าง่าย ห้าเป็นผู้ขยันหก เป็นผู้ใคร่ธรรม เจ็ดเป็นผู้ปรารภความเพียร แปดเป็นผู้ได้ตามปรารถนา เก้าได้ทิพยจักษุ ได้ซึ่งฌานสี่นะ และสิบ ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ชาติก่อนได้เป็นอันมาก นะ แล้วก็ปัญญาวิมุตติ สิบเอ็ด นะทำอาสวะให้สิ้นนี่นะ ต่อไปนะ ธรรมที่ทำให้อาสวะสิ้นสิบเอ็ดประการ อาสวะกิเลสนั่นเองนะหนึ่งเจริญฌานหนึ่ง สองเจริญฌานสองสามเจริญฌานสามสี่เจริญฌานสี่ห้าเจริญเมตตาหกเจริญกรุณาเจ็ดเจริญมุทิตา แปดเจริญอุเบกขาเก้าเจริญอรูปฌานหนึ่งสิบเจริญอรูปฌานสองและสิบเอ็ดเจริญอรูปฌานสาม ในข้อใดข้อหนึ่งก็ได้แล้วพิจารณาไตรลักษณ์ ก็อาจสิ้นอาสวะได้ถ้าไม่สิ้นอาสวะก็ได้อนาคามีบุคคลไปปรินิพพานในชั้นสุทธาวาสก็ได้นี่นะ ท่านทั้งหลายใครคิดว่าตนเองจะไปอย่างไรก็พิจารณาตามชอบใจก็แล้วกันนะ วันนี้หมดเวลาเวลาหมดแล้วขอความผาสุกสวัสดีจงเกิดกับท่านทั้งหลายโดยทั่วกันเจริญพรและสวัสดี